ศูนย์เสมารักษ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี จัดตั้งตามประกาศสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการประสานงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาในจังหวัด รองรับนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ของคณะกรรมการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ตลอดจนการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับกิจการนักเรียนและนักศึกษา ที่จะต้องดำเนินการและบูรณาการให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ศูนย์เสมารักษ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี ตั้งอยู่ที่ชั้น 6 กลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี ถนนไกรเพชร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี โดยมี ว่าที่ร้อยตรีดร.สมชายงามสุขสวัสดิ์ ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี เป็นหัวหน้าศูนย์เสมารักษ์ มีนางสาวพิยดาม่วงอิม รองศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี เป็นรองหัวหน้าศูนย์เสมารักษ์ และมีเจ้าหน้าที่ศูนย์เสมารักษ์ประกอบด้วย ผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 ผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 ผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ผู้แทนสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในจังหวัดราชบุรี ผู้แทนสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนในจังหวัดราชบุรี พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาหรือพสน.และมีเจ้าหน้าที่กลุ่มลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจการนักเรียน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์และฝ่ายเลขานุการดังนี้ นางสาวเพ็ญพักชื่นจำรัส นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นางสาวสุภัทรดาโกยานันท์ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ นางสาวชยานันท์เสนาพิทักษ์ พนักงานจ้างปฏิบัติงานจัดการงานทั่วไป และนางสาวกองแก้วม่วงเพชร ผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน เป็นเลขานุการศูนย์เสมารักษ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา หรือพสน.เป็นบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งจากปลัดกระทรวงศึกษาธิการและผู้ว่าราชการจังหวัด ตามคำสั่งมอบอำนาจของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมอบหมายให้พสน.ปฏิบัติภารกิจเพื่อส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษา ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช 2546 และระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พุทธศักราช 2548 ศูนย์เสมารักษ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี มีหน้าที่เป็นศูนย์ประสานงานความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา เฝ้าระวัง รับแจ้งเหตุด่วนความประพฤตินักเรียนนักศึกษา สนับสนุนการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานกับเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในจังหวัดราชบุรีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานติดตามและให้บริการให้คำปรึกษาแก่นักเรียนนักศึกษา ฝึกอบรมให้แก่นักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนักศึกษา ให้การช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาในกรณีที่ประสบภัยธรรมชาติ และเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
รับทราบค่ะ ออกปฏิบัติการ
พี่จิ๊บมองกล้องหน่อยค่ะหนึ่งสองสามโอเค อ่ะเออเอออ่ะอ่ะ
อย่างเข้มอ่ะ
หนึ่ง
พี่กินกาแฟมาวะเนี่ย
เออแป้งไม่ต้องมองพี่ก็ได้แป้งมองไอ้กบ
เออ
แต่หันมาทางพี่หน่อยนึง
อุ้ยอย่างสวยอ่ะ
มึง เบื้องหลัง
จ้างร้อยกำกับล้านเลยอ่ะพี่จิ๊บ
โหดีมากค่ะนักแสดง
เออ นักแสดงชั้นนำจาก
สะบัดสิคะ
ชเวดากอง
สวยมาก โอ้ยนี่ก็เท่โอ้โหแบลมีแบลมี เออจิกเข้าไปค่ะจิกเข้าไปค่ะ